สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 6 พฤศจิกายน ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนเริ่ม rebound ขึ้น ปิดตลาด 2,743 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 8 ดอลลาร์ค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีแรงเทขายทำกำไรออกมานะคะ ราคาทองคำถามว่าก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบที่ยังไม่หวือหวามาก เพราะว่าตลาดก็รอดูผลการเลือกตั้งสหรัฐที่จะทราบผลในวันนี้ในช่วงกลางวันนะคะ คือถ้าดูโพลสำรวจคะแนนทั่วประเทศเนี่ย ต้องบอกว่าคะแนนสูสีกันมาก แฮร์ริสนำทรัมป์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าดู swing state 7รัฐเหมือนทรัมป์มีคะแนนนำอยู่หลายรัฐพอสมควรทีเดียวนะคะ ส่วนดัชนีภาคการบริการเมื่อคืนออกมาถือว่าดีนะคะ56 แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีผลกระทบนะคะ ปกติถ้าออกมาดีก็ทองก็น่าจะลง นะคะ เพราะว่าตลาดรอดูผลการเลือกตั้งสหรัฐเป็นหลักนะคะกองทุน SPDR ขายทองคำออกมา 1.73 ตันค่ะ วันนี้ช่วงกลางวันพลาดไม่ได้นะคะ ติดตามผลการเลือกตั้งสหรัฐนะคะ ซึ่งก็จะมีผลการเลือกตั้งทั้งประธานาธิบดี เราก็ผลการเลือกตั้งของสภาคองเกรสด้วยนะคะ ที่นักลงทุนจับตามองเป็นพิเศษน่าจะเป็น swing state นะคะ ที่ไม่ได้เป็นฐานเสียงของพรรคไหนเนี่ยมี 7 รัฐด้วยกัน นะคะ ตอนนี้ต้องบอกประมาณ 10 โมงนะคะ นับคะแนนไปยังไม่หมดนะคะทรัมป์มีคะแนนอยู่ 188 นะคะแฮร์ริส 99 นะคะ คะแนนที่ชนะได้ก็คือ 270 ที่นั่งนะคะ สำหรับรัฐ swing state 7 รัฐนะคะ ล่าสุดตอน 10 โมง ยังนับคะแนนยังไม่หมดนะคะ แต่ที่นับไปได้เยอะๆนะคะ อย่างจอร์เจียมี 16 ที่นั่ง ทรัมป์คะแนนนำนะคะ เพนซิลเวเนีย 19 ที่นั่งนะคะแฮร์ริสนำนะคะนับไปได้ 39% นอร์ทแคโรไลนา 16 ที่นั่ง นับไปได้ 65% นะคะ ทรัมป์นำ นะคะ ส่วน รัฐอื่นๆ วิสคอนซิน 10 ที่นั่ง ทรัมป์ นำเล็กน้อย ต้องบอกสูสีกันมาก นับไปได้แค่ 34% นะคะ มิชิแกนนับไปได้ 15% แฮร์ริส นำโด่งนะคะ มิชิแกนแฮร์ริสอาจจะได้ เหลือที่ยังไม่ได้นับเลยจะมี อาริโซนา 11 ที่นั่ง เนวาดา 6 ที่นั่งนะคะ ติดตามอย่างใกล้ชิด swing state จะมีผลกับ ในส่วนของสภาคองเกรสด้วยนะคะ สภาคองเกรสปัจจุบัน ริพับลิกันครองเสียงข้างมากนะคะ ตอนนี้ดูละ ถ้าเป็นวุฒิสภา นับคะแนนไปอยู่ก็ครองเสียงข้างมากอยู่ นะคะ ทางด้านสสนะคะหรือสภาผู้แทนราษฎร ริพับลิกันก็เหมือน คะแนนตอนนี้อาจจะนำนะคะติดตามกันอย่างใกล้ชิดแล้วกันนะคะแนวโน้มราคาทองคำคิดว่าน่าอาจจะผันผวนตาม การนับคะแนนเลือกตั้งของสหรัฐในช่วงกลางวันของวันนี้นะคะแต่ว่าช่วง นี้เราอาจจะเห็นไอ้ทองไม่ได้แบบไปไหนเลยยังดูนิ่งๆนะคะนักลงทุนก็ยังไม่กล้าเทว่าจะซื้อหรือขายทีเดียว นะคะแต่เชื่อว่าในระยะยาวนะคะ ถ้าเกิดทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง ริพับลิกันครองเสียงข้างมากในสภาคองเกรสนะคะการผ่านร่างกฎหมายอะไรต่างๆง่ายแล้วก็ จะนำสู่ความเสี่ยงทางด้านหนี้สาธารณะที่สูงขึ้น ความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์ที่อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งทางทรัมป์เองสนับสนุนทางอิสราเอลในการทำสงคราม ทองคำสปอตแนวรับ 2,724 และ 2,710 ดอลลาร์ แนวต้าน 2,750 ถึง 2,760 ดอลลาร์นะคะผ่านขึ้นมาได้เผื่อไว้นะคะอาจจะหวือหวาไปถึง 2,780 ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 8 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 43,650 บาท ลดลง 150 บาทนะคะเงินบาทที่ กลับมาแข็งค่าขึ้น 2 วันเนี่ยติดต่อกันมา รวมแล้ว 25 สตางค์ก็เลยกดดันราคาทองแท่งนะคะ แนวรับ 43,900 บาท 43,750 บาท แนวต้าน 44,100 บาท ถึง 44,200 บาท นะคะแล้วก็ ผ่านขึ้นไป 44,300 บาท วันนี้เงินบาทผันผวนแล้วอ่อนค่าลงถึง 35 สตางค์นะคะมันแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้เนี่ย จะให้ที่เงินบาทประมาณ 34 บาท นะคะ คำแนะนำการลงทุนทยอยสะสมนะคะดูทองสปอตเป็นหลัก คิดว่าโซน 2,700 ถึง 2,724 ดอลลาร์ ตรงเนี้ยเข้าซื้อสะสม นะคะแล้วก็อาจจะ คิดว่าวันนี้จะซื้อตามได้ไหมก็น่าจะพอตามได้ถ้าเกิดมีย่อตัวลงมานะคะ ระยะยาวมีอยู่ถือต่อไปนะคะ trading ระหว่างวันได้ถ้าเห็นราคาทองคำผันผวนมากนะคะ trading ตามกรอบแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้ Gold Future แนะนำเหมือนเดิมนะคะซื้อ 2,730 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,724 ดอลลาร์ Gold Line Future ซื้อ 2,760 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 2,754 ดอลลาร์ค่ะ เงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่2นะคะ10สตางค์อยู่33บาท54สตางค์เนื่องจากเงินดอลลาร์ อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าณตอนนี้ดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นเงินบาทเลยอ่อนค่ามากนะคะ เช้าวันนี้อ่อนค่า35สตางค์ แล้วก็ มาอยู่เฉียดเฉียด34บาท แนวรับ33บาท30สตางค์เผื่อนิดนึงนะคะเงินบาทอาจจะผันผวนแนวต้าน34บาท นะคะเราก็ USD Future แนวรับ33บาท10สตางค์แล้วก็แนวต้าน33บาท80สตางค์นะคะ เวลาเกิดเหตุการณ์ความไม่แน่นอนนะคะตลาดการเงินจะสะท้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินบาทเงินดอลลาร์จะมีความผันผวน ก่อนตลาด อันอื่น นะคะ อาจจะเห็นไม่ ตลาดทองคำไม่ค่อยผันผวนแต่ว่าถ้าเป็นตลาดการเงินจะผันผวนเพราะว่าเทรดเดอร์ เขาจะต้องรีบ เทรดระหว่างวันนะคะเพื่อป้องกันความเสี่ยงหรืออะไรก็ตามมัน เรื่องเงินบาทก็จะมีความผันผวนในวันนี้มากค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ